ตุ๊หน่อย ตุ๊หน่อย <laughs> ตุ๊โอ้โห นี่ครับ โอ้ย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 หนีหนีหนี <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ทุกท่านครับผม ครับ <laughs> วันนี้นะครับฝนตกตั้งแต่ช่วงสายๆนะครับ แล้วก็พอดีมีน้ำขังอยู่มาครับ เดี๋ยวผมจะพาดูอะไร นี่ <laughs> อึ่งออกเต็มเลยนะครับ นี่ ดู <laughs> ก็ส่วนมากนะครับอึ่งบ้านผมก็จะเป็นอึ่งลายแบบนี้ <laughs> มาดูครับนี่ เยอะเลยนะครับ ดู ก็ พอดีคนแถวบ้านผมนะครับ คนจังหวัดตราดเขาไม่กินอึ่งกัน ก็มีส่วนน้อยนะครับ ก็มีกินเหมือนกัน แต่ก็ไม่ เยอะ โอ้ยตลอดไปนู่นเลยนะครับนู่น ฝนไม่ตกมาซ้ำนะครับ กบก็เลยไม่ออก มีแต่อึ่งครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะเก็บบรรยากาศ ยามค่ำคืน มาให้ดูกันนะครับว่า นี่ ครับโอ้โห นี่ครับ เยอะมากเลยนะครับ ก็แค่ร่องนี้อย่างเดียวนะครับ น่าจะมีหลักร้อยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอึ่งลายแบบนี้นะครับ ตลอดไปจนถึงนู่นเลยนะครับ นู่น น่าจะมีอยู่ประมาณ เกือบเป็นร้อยแล้วก็ไม่ใช่ร่องเดียวนะครับอยู่ฝั่งนู้นก็มีร่องอยู่ อันนี้เป็นร่องทุเรียนนะครับ ดู นี่ครับ <laughs> ไม่เคยมีคนจับนะครับ ก็เลยทำให้อึ่งแถวนี้ไม่ตื่นคน แล้วนู่นนี่นะครับ ดู เยอะแยะเลย ครับ อุ้ย ตัวนี้ลายแปลกกว่าเขานะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ว่าจะแหหรือเปล่า มาตุ๊หน่อย ตุ๊ โอ้โห นี่ครับ โอ้ย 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 หนี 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 อุ้ย ไปแล้วครับ นู่น บานเลย ดูครับ ไปเป็นแถวเลยนะครับ ก็ยังไม่จับคู่นะครับ น่าจะต้องดึกอีกสักนิดนึง อันนี้ผมมาดูนะครับ ผมไม่ได้เอา เพราะว่าผมไม่กินอึ่ง มาเดินเล่นๆ เผื่อที่จะได้กบนะครับ เมื่อกี้เจอกบอยู่ตัวนะครับ แต่จับไม่ทัน <laughs> แหโดดไปซะก่อน โอ้ย ตัวนี้ใหญ่ ดู ตัวนี้เบลอเลย ก็ถ้าจับนะครับ น่าจะเป็นฝูงอ้วนนี่เลยนะครับ เสียดายนะครับ ฝนไม่ตกซ้ำมาอีก ถ้าตกซ้ำมาอีกก็น่าจะพอได้ลุ้นกบมั่ง ก็เดี๋ยวต้องคอยลุ้นครับว่าช่วงดึกๆ ฝนจะมาหรือเปล่า